เอาทุกคนไหนใครอยากเล่นลูกบอลยกมือ โอเคครูประสนจะแจกลูกบอลคนละหนึ่งลูกเอาสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบนะ คนละหนึ่งลูกนะ คนละหนึ่งลูกนะ โอเคไหม ใครอยากได้ เดี๋ยวจะให้คนละหนึ่งลูกโอเค น้องนัทนั่งลงก่อน อ้าวเดี๋ยวดูซิว่า ลูกบอลมีสีอะไรบ้างดูก่อนลูกบอลมีสีอะไรบ้าง อันนี้สีอะไรครับ Yellow สีเหลือง นี่สีอะไรครับ สีฟ้า blue อันนี้สีอะไรครับ สีม่วง purple อันนี้สีอะไรครับ เขียว green ยังยัง อ้าวอันนี้อันนี้สีอะไรครับ สีชมพู pink เอาละนี่ครูประสงค์ให้เด็กๆดูลูกบอลคนละหนึ่งลูกอ่าอยากได้นะ เดี๋ยวคุณครูจะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปเทไว้ตรงวงกลมโน่นอ่าเทไว้ตรงวงกลมโน่นนะครับอ้าวเดี๋ยวครูประสงค์จะเทลูกบอลในวงกลมนี้นะ เด็กๆอ่านี่ครูเทเลยนี่ เทเลย อ่า นั่งลงนั่งลงครูประสงค์จะให้ลูกอีกคนละหนึ่งลูก อ่า เอาสีอะไรก็ได้นะ อ่าว่า ไประวังชนกันระวังชนกันเอาลูกไหนก็ได้เร็วลูกเดีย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 วเอากลับไปกลับไปที่มาเร็วไปหยิบมาเร็ว เข้าแล้วกลับไปกลับไปกลับไป เอามาลูกเดียว เดียว เอาครับเก็บมาเร็ว
เสร็จแล้วกลับไปเลยครับ อันเดียวพอ อันเดียว อันเดียว อ่า อันเดียว อ่ะไปไปช้าเหรอกลับไปกลับไป อันเดียว เออ ไปกลับไปเร็วเร็วเร็ว
อ้าวคราวนี้ทุกคนเอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง ถ้าครูประสนบอกว่าสีฟ้าก็ใครได้สีฟ้าชูขึ้นนะ เอาใครได้สีฟ้าชูลูกบอลขึ้นมาอ่าสีอื่นไม่ต้องชูสีอื่นเอาแอบไว้สีอื่นแอบไว้ที่เอาสีฟ้า blue blue โอเคเอามือลง ต่อไปแอบไว้สีชมพูยกมือ ไอ้สีชมพูไหนโอเคยกไว้ยกไว้บอลสีม่วงไหนดูสิลูกอ่าใครได้ลูกบอลสีม่วงชูหน่อยลูกบอลสีม่วงโอเค ใครได้ลูกบอลสีเขียวยกมือ สีเขียวเฉพาะสีเขียวนะ สีเขียวนะสีเขียวนะ เอาละเรารู้จักสีแล้วนะ อ้าวมาหยิบไปอีกลูกหนึ่งเร็วลูกหนึ่งเร็วกลับไปกลับไประวังชนกันกลับไปลูกเออเร็วเอาหยิบลูกที่เหมือนของเราเร็วหยิบไปเลยลูกเอาสีเหมือนกันเอาสีเหมือนกันลูกเอาสีเหมือนกันเอาสีเหมือนกันเอาไปเลยใครได้แล้วไปเลยเอาสีเหมือนกันลูกสีเหมือนกันเอาคนไหนได้แล้วไปเลย เอาสีเหมือนกันลูกคนไหนได้แล้วเอาสีเหมือนกันลูกสีเหมือนกันเอาสีเหมือนกันเออไปเลยไปลูกเอาไปเลยเร็ววิ่งไปนั่งที่ เอาสีเหมือนกันลูกเก่งมากสีเขียวเหมือนกันเลย น้ำหวานเอาสีเหมือนกันสีชมพูเหมือนกันลูกอ่า
เหมือนกัน
ชมพูไม่เหมือนเอาสีเหมือนกันครับ อันไหนเหมือนกันไม่ใช่อันนั้นก็ไม่เหมือน เอาสีที่มันเหมือนกันสิครับลูกเหมือนกันอันไหนอันไหนเหมือนกัน ชมพูเอาสีเหมือนกัน สีไหนสีไหนเหมือนกันอีกลูกหนึ่งน้องนัทหยิบสีฟ้าอีกลูกหนึ่ง
เอ้ย
อีกลูกหนึ่งนี่ไงน้องนัทเออน้องนัทเก่งมากไปลูกไปนั่งเลยเร็วเร็วเอาเปลี่ยนสีใหม่เอาสีเหมือนกันนะลูกไปไปหาตรงนู้นอ่าเอาสีเหมือนกันเอาหนูไปเปลี่ยนด้วยเอาสีเหมือนกันมาเร็ว เอาคนไหนได้เหมือนกันแล้วยกมือให้ครูประสนดูหน่อยเออโอเคตะวันตะวันนั่งลงมือคนไหนได้สีเดียวกันแล้วชูขึ้นชูขึ้น ชูลูกบอลสองสีพร้อมกันเลยโอ้โห ได้ลูกบอลสีเดียวกันเลยนะเอาข้างหลังข้างหลังใครได้ลูกบอลเหมือนกันชูมือไว้ เก่งมากเลยเอาเดี๋ยวถือไว้นะถือไว้นะ ถ้าได้ยินนกหวีดปี๊ดเอาชู ขว้างสองลูกพร้อมกันเลยนะ ขว้างมาให้ถึงครูประสนเลยนะ เอาวิ่งมาเก็บวิ่งมาเก็บเร็ววิ่งมาเก็บเร็ว เอากลับที่ไปคนไหนได้สองลูกแล้วกลับที่ไป กลับไปยืนที่เดิมกลับไปยืนที่เดิมเร็ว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 เอออ่าดูซิใครได้ที่หลังสุดเอากลับไปยืนที่เดิมเลย สามสอง อ่าวิ่งไปเก็บมาเลยวิ่งไปเก็บมาเลย กลับที่เดิมเร็วกลับที่เดิม อ่ากลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม เอาเร็วกลับมาที่เดิมเอาเดี๋ยวเราจะโยนให้สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยอ่าเดี๋ยวพ่อครูนับหนึ่งสองปี๊ดต้องโยนขึ้นไปให้สูงที่สุดเลยนะเตรียมตัวหนึ่งสอง
ยังยังยังไม่ได้นับเลย
เอาเก็บเร็วเก็บเร็วของใครของใคร เอาเก็บมาเร็ว ไม่เป็นไรลูกบอลโดนหัวไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เตรียมตัวเตรียมตัว เอาเก็บมาเร็วเตรียมเอานกหวีดโยนขึ้นสูง หนึ่งสอง เอ้ยเอาเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เก็บมาเร็ว เออ
เก็บเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เออ
อ้าวคราวนี้คราวนี้ดู นี่ มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้นี่เห็นเด็กไหมเห็นไหม บอกว่าให้ข้ามไปนู้นเลย ว่าให้ข้ามไปฝั่งนู้นนะ ข้ามไปฝั่งนู้นนะ เอาไปเก็บมาเลยขว้างให้ข้ามเน็ตเออ เอาวางไว้วางไว้วางไว้ที่เส้น วางไว้เออวางไว้แล้วรีบกลับไปเลยลูกวางไว้แล้วรีบกลับไปเลย วางไว้แล้วรีบกลับไปนั่งเลยลูกใครไปถึงก่อนชนะนะเอาเร็วเร็วเร็ววางไว้วางไว้วางไว้เออเอากลับไปแล้วกลับไปกลับไปกลับไป เอากลับไปนั่งกลับไปนั่งกลับไปนั่งเอาวางเลยลูกวางเลย เออวางเร็วเร็ววางที่เส้นวางที่เส้น เออวางเลยครับเรียงกันเอากลับไปนั่งที่เดิมวางเจวางว่างลง เอาปองเจวางว่างลงวางลงสิ วางเลยลูกเออเอาไปไปนั่งลงเก่งมาก เตรียมตัว รอบต่อไปวิ่งลูกวิ่งวิ่งกลับไปเก็บมา เร็ว ระวังชนกันระวังชนกันเอาเก็บเร็วเก็บของตัวเองแล้วกลับไปที่เดิมเร็วสองลูกระวังชนกันด้วยเอากลับไปเร็วกลับไปเร็ว เออ อ่ากลับไปเลยลูกคนไหนเก็บแล้วกลับไปเลย หมดเวลาเอาลูกบอลมาให้ครูอ้อยใส่ถุงเร็ว เราจะกลับห้องแล้ว เอาลูกบอลมาเก็บใส่ถุงเร็วลูก
แล้วก็นั่ง
อ้าวมาเข้าแถวนะมามาเข้าไหนใส่ลูกบอลแล้วมาเข้าแถวตรงนี้เอาห้องครูอ้อยผู้หญิงก่อไหลรถไฟ เอาห้องครูประสนผู้หญิงมาก่อไหลรถไฟ